ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็รู้จักความอดทน รู้จักความเพียรรู้จักความพยายาม ที่สิเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามลืมสิ่งที่เคยมีเคยเป็น อย่าเอาสิ่งที่เคยมีเคยเป็นนำเข้ามาใส่ กับหมู่กับพวกเพราะว่าสิ่งที่เคยมีหยังกูเคยมีเงิน กูเคยเป็นนั่นเป็นนี่เป็นหัวหน้ากูเคยเป็นผู้บริหารกูเคยเป็นนั่นนี่เคยมีแบบนี้แบบนี้ เนี่ยต้องถิ่มให้เบิดของจังซั่น <coughs> และถ้าอยากเนี่ยต้องรู้จักความอดทน รู้จักความเพียรพยายามในตัวเอง นะ รู้จักลืม คือเขามา หา สำรวจสถานที่ปฏิบัติธรรมล่ะ มันสิสมศักดิ์ศรีเขาบ่ หาหม่องบวชสมศักดิ์ศรีกูบ่นอนี่ เนาะ ด้อยกว่ากูหรือสิพออยู่ได้จังซี่หรือบ่แม่นรู้จักว่าล่ะ นี่ที่ว่าครูบาอาจารย์จริงๆเพิ่นบ่ได้เลือกลูกศิษย์ดอกลูกศิษย์นี่เลือกดีๆเด้อ เลือกให้มันสมศักดิ์ศรีเจ้าของ <laughs> เนาะยายจอย เลือกให้มันสมศักดิ์ศรีอย่ามันต่ำกว่าเจ้าของเด้ให้มันสมศักดิ์ศรี สูงกว่ามันก็บ่เอามันบ่มี <laughs> บ่มีสูงกว่า คือแน่จังซั่นจังซี่ดี สัพพยะดีว่าเด้ นั่นแหละถ้าอยากเปลี่ยนตัวเองให้สิ่ง ถิ่มออกลืมซะของที่เคยมีเคยเป็น มียศถาบรรดาศักดิ์มีเกียรติมีผู้ยกย่อง เป็นหยังเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นผู้นำเป็นนั่นเป็นนี่ หลายๆอย่างที่เป็น มาอยู่นำหมู่พวกแล้วบ่อดบ่ทนเด้เพราะว่ามันมีมันเป็นเนาะ จังซั่น <coughs> บ่ได้เข้าใจว่าสิเข้ามาฝึกหัดพระวินัยซะก่อนเด้ส่วนมาก พุทธไปเอายอดพระอรหันต์องค์นั้นองค์นี้แล้ว เข้ามาไว้ถ้าดูถูกหมู่เรื่องธรรมดาเด้ พุทธไปเอายอดมันไปจำเอาพระองค์นั้นเป็นอรหันต์พระองค์นั้นพูดอย่างนั้นพระองค์นี้พูดอย่างนี้เด้ สำนักนั่นนั่นนี่พุทธเจ้าพูดอย่างนั้นอย่างนี้นี่เป็นจังซี่เด้ว่านี่เห็นเขาเฮ็ดบ่ถูกตาก็ ป่ะ แต่ของนั่นแม้ว่าท่านได้ถิ่มอย่างอย่างนะ เห็นเขาเฮ็ดไม่ถูกกับที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ จากการได้ยินได้ฟังเนี่ย เป็นจังซั่นเด้ อันที่ได้เป็นบ่ทันได้เป็นดอก เพราะสำนั้น นะจังว่าถ้าจะฝึกหัด ถ้าจะเปลี่ยนตัวเองต้องอดทนเปลี่ยนตัวเองจะต้องมีความเพียรพยายามที่จะอด กั้นอดใจของเจ้าของเด้ นั่นแหละ เปลี่ยนนี่คือต้องเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกนะอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจ เปลี่ยนความพอใจออกให้มันได้ ความพอใจว่าบ่พอใจน่ะบ่ต้องพูดถึงก็ได้ ถ้าเปลี่ยนความพอใจได้ ความบ่พอใจบ่ต้องเปลี่ยน มันก็ละของมันเองดอก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากอารมณ์ ราคะแปลว่าความยินดีพอใจ ราคะนี่ยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคล บัดนี้มันก็สิไปเทียบตัวบัดนี้ พระองค์นั้นย่างบ่งาม พระองค์นั้นเว้าบ่ม่วน นี่เห็นบ่ล่ะ นั่นแหละราคะ ความยินดีพอใจในรูป ในรส ในกลิ่น ในเสียง เนี่ย ในสัมผัสกระทบ คือต้องเว้ากับกูม่วนๆ เข้าใจบ่ล่ะ เสียงก็เลย เฮ้ย เว้าบ่ม่วน เฮ้ย ย่างบ่งาม แต่งตัวนั่นนี่ เฮ็ดอิหยังก็กุกกักกักว่าเด้ นั่นแหละ ต้องหันเข้ามาเบิ่งตัวเอง มันจั่งสิฮู้จัก ถ้าอยากเปลี่ยนตัวเอง ต้องละถิ่มของเก่า ศึกษาในพระวินัยเลย หมู่ภิกษุนักบวชก็ดี ศึกษาเข้ามา อันนี้ควร อันนี้บ่ควร อันนี้เพิ่นยืดหยุ่น อันนี้เพิ่นแบบใดก็ว่าไป ส่วนมากบ่เป็นจั่งซั้นดอก พู้นไปเอาอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ หูทิพย์ตาทิพย์มาแล้ว มาไว้แต่เทียบเขา ธรรมดาบ่ เป็นความจริงเด้ มันธรรมดาเด้ ภาษาเอาความจำมาเทียบหมู่ เทียบไปเทียบมา มันบ่ได้เห็นเจ้าของนะ บัดนี้บ่ถืก อดบ่ได้ อดหยังอดบ่ได้ อดบ่ได้เพราะว่าเขาเฮ็ดบ่ถืกตามที่ได้จำมา หนีเด้อ หนี หนีไปหนีมาก็สึกซ้ำ จั่งซั้น บ่รอดดอก ถ้าบ่มีความอด บ่มีความทนดอก ก็ยังบอกไว้อยู่ ขันติปรมังตโป ติติกขา นี่แหม ขันตินี่แหม คือความอดทนนี่ เป็นเครื่องข่มจิตข่มใจในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น ข่มอารมณ์ได้อย่างยิ่งนี่นะ นิพพานังปรมังวทันติ นี่เป็นหนทางแห่งความดับทุกข์เลยนะ นิพพานังปรมังนี่ นี่เป็นยอดแล้ว เห็นบ่นี่ แห่งความดับนี่ เป็นจั่งซั้น แล้วเพิ่นจั่งว่าให้พวกเฮา หมู่ภิกษุนักบวชทั้งหลาย บวชเข้ามาแล้วศึกษาพระวินัยแหน่ อย่าอยากเอาแต่เป็นอรหันต์หลายเนาะ <laughs> มันหันบ่ได้ดอก ถ้ามันบ่ฮู้จัก ถ้ามันบ่เห็นทางอะนะ หันบ่ได้ ถ้าบ่เห็นทาง มีแต่ไปจำเอาคำเว้าองค์นั้นองค์นี้ ไปเรียนรู้มาจั่งซั้นจั่งซี้ พุ้นไปท่องจำมา จิตมีเท่านั้น จิตมีเท่านี้ ญาณนั้นญาณนี้ก็เดี๋ยวนี้ ต้องทิพจักขุญาณ ทิพโสตญาณ ปรจิตตวิชา วะ ต้องรู้วาระจิตนั่นนี่ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ พุ้นดี บ่ธรรมดาเด้ เนาะ ปากยังขึ้นแบบปฏิสัมภิทาใหญ่โลด เสียใจด้วย มีเกิดชอบเฉพาะพุทธเจ้าเท่านั้นนั่นแหละ อย่าเป็นบ้าหลายอันแนวจั่งซั้นเนาะ เห็นบ่ตาสิน ลงตาสินละบาดนี้ <laughs> เป็นบ้า อยากว่านั่นนะ แต่ก็ทำนายกันเอง นั่นนี่อีก อู้ ไร้สาระ แล้วเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความจำ ให้มันลืมแน่ ความจำตัวนั้น ความจริงคือตัวเองนี่แหม กำลังมีความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ นี่คือความจริงในปัจจุบันเด้ บ่แม่นเอาอดีตที่ไปจดไปจำไปฟังมา มาถากถางถกเถียง มาคอยจับผิด หรือมาคอยวัด อยากบอก วัดสิ่งที่จำมาเด้ จำมาจากองค์นั้นองค์นี้แหละ แล้วเอามาวัดผู้นี้เป็นจั่งซั้น ผู้นี้เป็นจั่งซี้ ผู้นี้เว้าดี ผู้นี้เว้าบ่ดี ผู้นี้เว้าม่วน ผู้นี้เว้าบ่ม่วนเด้ มันเอาทั้งเบิดเด้นั่นน่ะ รู้จักบ่ล่ะ เอามาเป็นอัตตา เอามาเป็นตัวตนเด้ เป็นจั่งซั้น <coughs> เอามาเทียบ บ่เคยเบิ่งอารมณ์เจ้าของ นี่แหละ จั่งว่าพวกเฮานั่น ที่เข้ามานี่ พระวินัยเฮานั่น พระวินัยแหละคือพระศาสดาคักๆ เลยนะ เมื่อเราตถาคตตายไปแล้วเนี่ย พระวินัยนี่แหละสิเป็นศาสดาแทนเราตถาคตไหม เป็นสิ่งที่ควรก็เดินตามเลยนะ ศาสดานั่น ศาสะนี่ แปลว่าแนวทางหรือเดินตามหรือหนทางเด้ ดามาจากคำว่าอัตตา หรือเอิ้นว่าศาสดา นั่นแหละหนทางที่ควรเดินตามเราตถาคตนั่นนะ อันนั้นแหละศาสดาแทนตัวเราตถาคตเนี่ย แต่ว่าบ่แม่น กูสิเอาอรหันต์ก่อน กูสิขึ้นมาแต่ทั้งปลายยอดยางพุ้นล่ะ <laughs> จั่งซั้น ว่าให้ทุกพวกเฮาเน้นอยู่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ศึกษาอริยวินัยก่อนหมู่ นั่นแหละหนทางแห่งการบ่เบียดเบียน คืออริยะนั่นแหละ วินัยคือแนวทางที่พวกเฮาต้องปฏิบัติตามนั่นเอง อย่าเพิ่งเอายอดมันหลาย มันสิเน่าก่อน บักฮุ่งบ่ทันออกดอกซ้ำเด้ ส่วนมากบ่ทันออกดอกเลย เน่าก่อนล่ะ <coughs> เพราะว่าหยัง มันสิเอาแก๊สมาบ่มเป่าเอาเลย <laughs> นี่ว่าเฮ็ดงอกๆ แงกๆ ไปธรรมดาคือเฮานี่นะ ฮอดบ่าย 3 มากวาดตรงกวาดตาดนั่นๆ นี่ๆ คุยกันก็คุยในเรื่องภาวะธรรม อันนั้นนี่ อันนี้ถูกบ่ อันนี้ผิดบ่ หรือว่าวางจิตเป็นแบบใดจั่งซี้นะ ส่ำนั้น การงานนั่น เฮาบ่ได้เป็นเรื่องเน้นเด้ เฮาบ่ได้เป็นเฮ็ด ส่ำบ่มีงานก็ดีอยู่นี่ การงานก็ดี แต่จักว่าให้อยู่กับตนเอง อยู่กับลมหายใจตนเองหนึ่ง อยู่กับความรู้สึกของเจ้าของนี่แหละ อยู่กับกายของเจ้าของ อยู่ในกาย ว่าอันนี้กูเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดน้อนี่นะ <coughs> ถ้าเข้าไปในกุฏิในหยัง บ่เดินจงกรม บ่ทำสมาธิ บ่นั่งแล้วก็อยู่กับหนังสือ หมกมุ่นอยู่ในหนังสือโลดนา บ่แม่นหมกมุ่นแต่ความคิดอย่างอื่นๆพุ้น แตกแขนงไปทั่วทีปเด้ มีแต่หมกมุ่นคาดคะเนด้นเดาเด้ จั่งซั้น สัตว์จั่งใดนี่นะ ภาษาหนังสือส่ำนี้ อ่านจบไปหลายเที่ยวแล้วเด้นี่เนาะ ซ้ำสามฉบับหนึ่งเด้ พระไตรปิฎกเฮา หน่อยแท้เนาะ <laughs> ภาษาส่ำนี้ โอ้ย ขี้หมา อ่านเบิ่งในหั่น มันจั่งสิรวบรวมดอก การอ่านหนังสือก็เป็นการทำสมาธิ การฟังธรรมก็เป็นการฟังทำสมาธิเด้ จิตตั้งมั่นในการฟัง ใคร่ครวญพิจารณาตามกับความจริงของเจ้าของเองนี่ มันก็เห็นตัวเองนั่นตั๊ว การอ่านหนังสือก็คือกันนะ บ่ต่างจากการฟังธรรมดอก ก็ใคร่ครวญตามนั้นคือกัน การท่องบทสวดมนต์สาธยาย คือคำสอนพุทธเจ้าเด้ แต่ละบทแต่ละบท บ่ว่าสิเป็นพระปริตร ปริตรในการ มันล้วนแล้วแต่เป็นหนทางที่เพิ่นแสดงธรรมเพื่อให้พวกเฮาบรรลุธรรมเบิดเด้ เพิ่นแสดงปริตรแต่ละอันแต่ละอย่างที่คนบ่บรรลุบ่มีเลยเด้ บ่มี ทุกบทเลย อาตานาติยปริตรนี่ก็บรรลุธรรมบักหลาย เพิ่นเห็นเหตุแห่งความหวาดกลัวซึ่งกันและกันอิหยังแบบบ่จักซ้ำความหมาย หนทางมาของอานาตานิยปริตรบ่ฮู้จักซ้ำเนี่ย นั่นแหละ หนังสือที่เจ้าของมีอยู่นั่น หนังสือสำนักเจ้าของเองนี่แหม ก็ยังบ่ทันได้รู้แจ้ง บ่ทันได้อ่านเบิดซ้ำเด้เดี๋ยวนี้เนาะ บ่ทันได้อ่านเบิดซ้ำเด้ว่า จดจ่อ มื้อนี้สวดหยังน้อ มื้อนี้บทหยังน้อ มื้อนี้บทหยังน้อนี่ นึกว่าถามหลวงปู่ศรีดูๆ นั่นแหละ <laughs> มื้อนี้สวดหยัง ถามผู้อื่นเด้ อันหยัง นั่นแหละเอิ้นว่าบ่ได้อยู่นำเจ้าของ จักว่าล่ะ บ่ได้อยู่ในการงานของเจ้าของเอง การงานคือข้อวัตรนั่นแหละ มื้อนี้เตรียมไว้แล้ว มื้อนี้สวดอันนี้ มื้อนี้สวดอันนี้ มื้อนี้สวดอันนี้เด้ จั่งซั้น คิดว่าถ้าท่องจำก็ท่องจำพันได้เบิดอยู่เนาะ เพราะว่าหยังมันมีแต่ไปทางใหม่ จักว่าล่ะ แต่พนมมือก็ยังบ่อยู่ในตัวเอง <laughs> มีแต่ตีนไก่ทั้งเบิด แล้วก็สิเอาไปย่ำกิน พวกตีนไก่ขี้ทูด เป็นตาปลา บ่เป็นตาแซ่บดอก เฒ่า <laughs> นั่งอยู่ใกล้ๆ กันสาม <laughs> เอาเขามาร่วมกันไว้ โอ้ แม่นอีหลีเลย ธาตุดีเขาก็ไป <laughs> ธาตุดี ธาตุเสียก็เอามาร่วมกันเลย มันเป็นของมันเองโดยจัดสรรเนาะ ธรรมะจัดสรรเป็นจั่งซั้น นั่นแหละ หลายๆ อย่าง เฮาให้น้อมเข้ามาอยู่ในตัวเองเบิดเด้นี่ กาย เวทนา จิตอยู่ในตัวเองเบิดเลย แล้วเฮาสิเห็นความจริงของตนดอก นั่นก็ดี <coughs> ลองอัน เพิ่นสิว่างให้เฮาก่อนปีใหม่บ่ อันอุปัชฌาย์นั่นนะ ถ้าเพิ่นบ่นั่นก็แล้วไป บ่ว่างก็แล้วไป จากนี้ไปหามื้อสองมื้อจั่งซี้ หาเพิ่นนั่นก็ นั้นเร่งเอานะผู้เดียว ส่งท้าย ส่งท้าย เผื่อมันได้ ได้ก็เอา บ่ได้ก็ถิ่ม <laughs> ได้ก็เอา บ่ได้ก็ถิ่ม อยากก็จั่งซั้นแหละ แต่ในการตอบคำถามธรรมะก็คือกันเด้อพวกเฮา ถ้าเขาให้เฮาวิจัยวิจารณ์ผู้อื่น หยุดเด็ดขาด อย่าเฮ็ดนะ อย่าเฮ็ด เฮาบ่แม่นเขา เฮาบ่ได้เข้าไปอยู่ในความคิดเขา เฮาบ่ได้เข้าไปอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกเขา เฮาบ่ได้แม่นประสบการณ์เขา เฮาสิเว้าแต่เรื่องของเฮาเด้อ เสียมากนะ ฟังๆ เบิ่งนี่เสียมาก บ่แม่นพวกเฮาเด้ คือเฮาฟังรวมๆ มา หั้นละคนบ่ได้บวชบ่ได้หยังพุ้น ก้าวก่ายเข้าไปแล้ว ไม่ใช่ฐานะอันควรที่พึงกระทำได้ สัตว์แล้ว พระองค์นั้นพระองค์นี้ว่าเด้ ก็เป็นธรรมดาแหละว่าอันพวกนี้ ถ้าเว้าเรื่องศาสนา บ่เว้าเรื่องพระ บ่เว้าอันกระแทกแดกดันพระ บ่เว้าใส่พระนี่ บ่ได้คือกันนะ แต่ว่าบ่ได้ฮู้จักฐานะอันควรหรือไม่ใช่ฐานะอันควรเด้ แล้วมันมีฐานะกับอฐานะอยู่เด้อพวกเฮา ตั้งแต่หมาเฮาก็บ่ไปเว้าใส่มันดอกเด้อ สิไปว่าหยังกับผู้ทรงกาสาวพัสตร์ แม่นผ้าเหลืองสิห่มหมาก็ซ่าง เข้าใจบ่ล่ะ พวกเฮานี่ บ่แม่นแนวสิไปว่า เด็ดขาดพวกเฮาเด้อ หลวงพ่อเว้าได้ผู้เดียว <laughs> นั่นแหละ เขาถามว่าผู้นั้นพูดอย่างนั้นจริงไหม ถูกไหม หยุด เฮาไม่รู้โลด บอกว่าไม่รู้โลด อย่ารู้ บอกว่าไม่รู้โลด เฮารู้เฉพาะเรื่องของเฮา นี่ ถ้าสิฝึกหัดดัดตน สิเปลี่ยนแปลงตนเอง ถ้าสิถิ่มทุกอย่าง เฮาต้องถิ่มทุกอย่าง บ่ไปเอาว่าเฮารู้เรื่องผู้นั้นเรื่องผู้นี้ นั่นเป็นเรื่องของโลก เป็นเรื่องคนในโลก เป็นเรื่องความแบ่งแยก คนแบ่งแยกนั่นคือคนที่ติดในโลก บุคคลที่ยังแบ่งแยกผู้นั้นผู้นี้ แบ่งแยกในผิดในถูกในหยังก็แล้วแต่ นั่นคือคนที่เวียนว่ายตายเกิดในโลก มันถิ่มบ่เป็นนะ พวกเฮาที่นั่นแหละ เว้าเฉพาะเรื่องของเจ้าของ แค่ว่าเฮาเว้าให้ฟังในประสบการณ์ตัวเองหนึ่งนะ อย่าไปตอบพระองค์นั้นพูดจริงไหม พระองค์นี้พูดจริงไหม อย่าไปก้าวล่วงขึ้นไป เอาตามฐานะ ตามฐานะ ส่วนมากเสีย ยกตน ภาษาความรู้จำ ความรู้จำทำลายตัวเองเด้ ส่วนมากอะนะ ความรู้จำส่วนมาก พวกบ่ได้บวช มันจะอวดรู้เด้ คือเขาทำกัน พระยังตอบผมไม่ได้เลย ภาวนาแปลว่าอะไรจังซี้ แม่มึงบาดนี่ เอา แต่มึงฮู้ตัวเองได้ซะละ เนี่ย ขนาดพระยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ภาวนาแปลว่าอะไรวะ ก็จังซั่นแหละ พระบ่รู้แล้วก็พระบ่รู้ แต่ตัวเองนั่นรู้ก็ไป รู้แล้วไปเกิดใหม่ แล้วส่วนมากเกิดในนรกนะ แล้วพวกเฮาจึงว่าพยายามเตือนไว้ อย่าไปยุ่งเรื่องของผู้อื่น เฮาบ่แม่นเขา รู้จักบ่ล่ะ คำว่าธรรมะนี่ฟังรวบๆยอดให้ แต่ว่าสิ่งทั้งปวงที่ตาหูจมูกลิ้นกายประสบการณ์ของเฮาเอง ผ่านความรู้สึก ผ่านความร้อน ผ่านความหนาว ผ่านความถูกใจบ่ถูกใจ ผ่านสุขผ่านทุกข์ แท้ที่จริงแล้วมีแต่ความยึดกับความยึดเด้ ธรรมะนี่คือสิ่งทั้งปวง ความจริงในสิ่งทั้งปวงทั้งเบิดนั่นแหละ อยู่ที่ว่าเฮาสิปล่อยวางหรือบ่ปล่อยวางเท่านั้นเอง วิธีการปล่อยวางน่ะบ่แม่นการคิดเอา กูบ่เอากับมึงอีกแล้ว กูปล่อยวางแล้ว อันนี้ยังบ่ถืกอีก การปล่อยวางคือการอยู่กับลมหายใจเจ้าของเอง ถ้าอยู่กับลมบ่ได้ก็อยู่กับความรู้สึก อยู่กับความรู้สึกบ่ได้ก็อยู่กับจิต คือความคิด เบิ่งสังเกตเฝ้าความ สังเกตความคิดของตัวเอง บัดนี้ลมหายใจก็ยังบ่เที่ยงแท้ เห็นบ่ล่ะ ยังมีเข้า ยังมีออก ยังมีร้อน ยังมีหนาว เดี๋ยวลมก็ดี เนี่ย แต่อยู่ลมก็ได้ก็อยู่กับความรู้สึกคือเวทนา อยู่กับเวทนา เวทนาก็เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตาทั้งเบิดแหละ นั่น จิตก็ยังเป็นอนิจจัง คือความคิดทั้งหลายก็ยังบ่เที่ยงแท้แน่นอนนี่ อยู่กับสิ่งเหล่านี้ มันสิลืมสิ่งทั้งปวงเองดอก ทั้งเบิดนั่นแหละ สิ่งทั้งปวงก็ดี แม่นเบิดเลย อิหยังก็แล้วแต่ นั่นเรียกว่าธรรม เฮาบ่ต้องอยู่กับมัน ก็ละ แล้วมันสิลืมไปเองดอก ค่อยๆลืม ค่อยๆลืม ละกับลืมก็คือสิ่งเดียวกัน สัญญาเวทยิตนิโรธ นั่นแหละ ลืมความจำต่างๆนานาสารพัด ถ้าละสัญญาได้แล้ว เวทนาบ่เกิด ละความจำ ความรู้สึกเก่าๆ ทิ้ง ที่เคยมีเคยเป็นนี่เอิ้นว่าละความจำ ความรู้สึกในเวทนา ในความพอใจและบ่พอใจบ่เกิด เห็นบ่ มันก็เวทยิตซั่นตั๊ว เกิดไม่ได้ เห็นบ่ล่ะ นิโรธแปลว่าดับล่ะ ดับแล้วเด้นั่น นั่นละ พอ